งานนี้ค่ะไม่ได้มาจับไมค์ร้องเพลงนะคะ เพราะว่าต้นธนษิตมาเชิญชวนค่ะ ให้ไปร่วมเทศกาล Thailand International แอล จี บี ที คิว พลัส Film and ที วี Festival สองพันยี่สิบสี่ นะคะ งานเนี่ยจะมีขึ้นในอีก สอง เดือนข้างหน้าค่ะ ซึ่งนับนับแล้วก็ถือเป็นหนึ่งในหลายงานเลย ที่นักร้องเจ้าของแนวเพลงเปรี้ยวซ่า นิยามว่า queer pop ค่ะ เขาไปร่วมกิจกรรมเพื่อฉายภาพความหลากหลายทางเพศนะคะ มีข้อสังเกตค่ะว่าคิวงานช่วงเดือนนี้มากๆกว่าทุกปีเลยค่ะในทุกเดือนนะคะจากการที่ต้นธนษิตเปิดเผยตัวตนความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มนอกวงการค่ะแล้วก็ส่งเสียงถึงสิทธิความเท่าเทียมทางเพศจากหลายกรณี อย่างเช่นตั้งคำถามค่ะกับคนบันเทิงที่เล่นล้อเลียนท่าทางออกสาว จนถึงการทำเพลงที่มีพระเอกมิวสิกวิดีโอของตัวเอง ในโชว์ทั้งเดือนที่ผ่านมานะคะจึงมีทั้งเพลงที่เป็นผลงานส่วนตัว และเพลงสีสันค่ะ อย่างเพลง Believe ของ Cher นะคะ กับผลงาน Born This Way ของ Lady Gaga ก็เอามาใช้ด้วย เพราะว่าเป็นเพลงสนุกค่ะ ความหมายก็ดี เหมาะกับงานเฉลิมฉลองบนเวทีสีรุ้งค่ะ
เป็นเป็น good sign เป็นสัญญาณที่ดี แต่ว่าจริงๆแล้วของต้นนะถ้าจะมีงานเดือนเนี้ย <laughs> เดือนแบบทั้งปีจะมีน้อยมากแต่เดือนนี้จะจะมีเยอะเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็ก็ก็ดีใจครับก็ถือว่าเออมันเป็นมันเป็นมันถือว่าเป็นพื้นที่ของเราถือว่าเป็นเป็นเดือนของเราแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบว่าเฉลิมฉลองแบบความเท่าเทียมกันแค่เดือนนี้ก็อยากจะให้แบบ แบบเฉลิมฉลองกันทุกเดือนความเท่าเทียมมันก็ควรจะเกิดขึ้นตลอดไปไม่ใช่แค่แบบ เอ่อ อยู่ดีๆก็ติดธงสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยแค่เดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย
โปรเจกต์งานต่อไปของต้นธนษิตก็คือเพลงใหม่กับค่ายที่สังกัดนะคะ ซึ่งยังจะฉายความเป็นตัวตนค่ะ เน้นการร้องแล้วก็ดนตรีดีๆตามที่ถนัด แต่แอบเสียดายช่องว่างของเวลานะคะ ว่ากว่าจะมีผลงานแต่ละเพลงเนี่ยถือว่าห่างกันเป็นปีเลยละค่ะ